ครับ ผมนายปิยะพล รสจันทร์ รหัสนักศึกษา 6423906 วันนี้ครับ ผมจะมาสอนขั้นตอนการเสิร์ฟลูกเล่นนะครับ มือล่างและมือบนนะครับ โดยชื่อฐานนะครับก็คือการเสิร์ฟรูปแบบตัวทีนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีลานกว้างแล้วก็ขวดน้ำที่ใช้แทนมาร์กเกอร์นะครับ ขั้นตอนการปฏิบัตินะครับมีดังนี้ครับ คือหนึ่งนะครับ ให้ผู้เรียนยืนที่จุดเริ่มต้นครับ สองครับ ให้ผู้เรียนวิ่งเจาะไปที่จุด B ครับ พอมาถึงจุด B แล้วครับ ให้ผู้เรียนครับสไลด์ซ้ายที่จุด C ครับ เมื่อมาถึงจุด C นะครับ ให้ผู้เรียนปฏิบัติในท่าของการเสิร์ฟมือล่างนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือให้ผู้เรียนนะครับนำเท้าข้างที่ใช้มือถือลูกบอลนะครับมาไว้ด้านหน้าครับ แล้วก็กางเท้าออกเล็กน้อยครับ สองครับ ให้ผู้เรียนนะครับเอาเท้าถือลูกบอลนะครับ ไว้ที่ระดับท้องนะครับ จากนั้นนำแขนอีกข้างนะครับแกว่งไปด้านหลังครับ สามครับ ท่าโยนลูกบอลนะครับ เมื่อลูกบอลเริ่มตกนะครับ ให้ผู้เล่นนะครับ ดึงมือกลับมาด้านหน้าครับ ควรย่อเข่านะครับ เพื่อส่งแรงในการเสิร์ฟนะครับ เมื่อเสร็จในขั้นตอนการเสิร์ฟลูกมือล่างแล้วครับ ให้สไลด์ขวาไปที่จุด D ครับ เมื่อมาถึงจุด D นะครับ ให้ผู้เรียนนะครับทำขั้นตอนการเสิร์ฟลูกมือบนนะครับ ก็คือหนึ่งครับ ผู้เรียนนะครับนำเท้าข้างที่ใช้ถือลูกบอลนะครับ มาด้านหน้าครับ จากนั้นอีกข้างนะครับกางออกเล็กน้อยครับ สองครับ ใช้มือข้างที่ถนัดนะครับถือลูกบอลในระดับหน้าอกครับ แล้วก็นำมืออีกข้างนะครับมาไว้ด้านหลังศีรษะครับ สามครับ โยนลูกบอลขึ้นด้านบนครับ เมื่อลูกบอลเริ่มตกนะครับให้ผู้เล่นนะครับ ใช้มือข้างที่จะใช้เสิร์ฟนะครับ ตกลงมาด้านหน้าครับ เสร็จแล้วครับกลับมายืนที่ตรงครับ จากนั้นครับสไลด์กลับที่จุด B ครับ แล้วก็วิ่งถอยหลังกลับที่จุดเริ่มต้นนะครับ นั่นจะเป็นการปฏิบัติแบบเปิดขั้นตอนครับ ขอให้ผู้เรียนนะครับ ฝึกปฏิบัติท่านี้นะครับอย่างน้อย 2-5 ครั้งนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนนะครับ เกิดความเคยชินนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ